สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีผู้บริหารแล้วก็สวัสดี นักธุรกิจ Merris ทุกท่านนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวแป้งเองที่ได้เจอแล้วก็ประสบประสบมานะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ตัวแป้งเองเนี่ยเป็นเนื้องอกที่มดลูกเนาะอย่างที่บอกเป็นตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน แต่ถามว่าอันนี้จะเป็นผลผลแลบไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าคะ เห็นพอเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นผลของการที่เราตรวจตั้งแต่ปีห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ มาทุกปีนะคะ ก็มีผลผลแลบการตรวจมาเรื่อยๆ การเป็นเนื้องอกก็คือการที่ผนังมดลูกมันโตผิดปกตินะคะ แล้วเราก็ไปตรวจ นะคะณเมื่อครั้งแรกที่ไปตรวจเนี่ยผนังมดลูกมันหนาถึงเก้าเซนเอ้ยเก้า เก้า เก้า มิลลิเมตร นะคะเก้ามิลแต่ปกติแล้วอ่ะเนื้องอกของเออปกติแล้วเอ่อมดลูกของผู้หญิงปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ห้าถึงหกจุดเจ็ดมิลนะคะแต่ของแป้งอ่ะใหญ่กว่าปกติเวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยท้องจะบวมบวมมากเหมือนคนท้องเลยนะคะ แล้วก็ปวดมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราทรมานมาก การที่เป็นเนื้องอกไม่มียารักษานะคะ มีอย่างเดียวก็คือต้องตัดทิ้งนะคะ ตัดก็คือออกไปเลย เพราะว่าปกติแล้วมดลูกของเรามันจะเป็นทรงแบบนี้เนาะอ่ะทรงแบบนี้ แต่ของแป้งเนี่ยมดลูกอ่ะเอ่อเนื้องอกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เม็ดเดียว มันเป็นหลายๆเม็ดเหมือนเม็ดสาคูที่เป็น around the world ล้อมรอบ ล้อมรอบมดลูกอยู่ทำให้มดลูกของเราเนี่ยโต แล้วก็ปวดและทรมานมากทุกครั้งที่มีประจำเดือนเนี่ยต้องกินยาไอโบเฟนหรือเอ่อพอนสแตนที่ นำเข้ามานะคะ เพราะว่าแป้งจะมี มีเป็นไทรอยด์ด้วยการกินยามันก็เลยต้องจำกัดยานิดนึงพอหลังจากที่ เราเป็นตัวนี้แล้วเราก็มีความทรมานมาตลอด เราก็หาทุกวิถีทางในการรักษาจนไปเจอกับลูกค้าท่านหนึ่งลูกค้าแนะนำนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาเจอ Merris นะคะ แนะนำให้ไปหาหมอแมะนะคะ ก็ไปรักษาเหมือนคนปกติค่ะ ทุกคนก็ต้องหาวิธีการรักษาให้ตัวเองเนาะถูกไหมทำทุกวิถีทางนะคะ อาหารเสริมก็กินนะคะ แต่ว่าหมอบอกว่าห้ามกินอาหารเสริมนะ เพราะมันจะไปกระตุ้นให้ เนื้องอกของเราเนี่ยโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งสูงมากนะคะ เราก็เลือกที่จะไม่กินอาหารเสริมทุกชนิดเลย ก็ทนทนมาแล้วก็มารักษากับหมอแมะ หมอแมะอันนี้ก็คือจะเป็นยาหม้อนะคะ ให้เราให้เรา กินหนึ่งหม้อเนี่ยต้มได้สามวันนะคะหนึ่งหม้อคือสองพันบาทนะคะสองพันนึกถึงเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วหนึ่งหม้อสองพันกินได้สามวัน รักษามาหนึ่งเดือนก็มีความรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหวกับกับค่ารักษาตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเราก็เลยหยุดหยุดแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ทนค่ะทนทนมาเพราะคิดว่าด้วยวัยที่อายุของเราเนี่ยประมาณสี่สี่สิบกว่าแล้วประมาณสี่สิบเจ็ดแล้วเนาะสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดแล้วก็อีกไม่กี่ปีก็จะ จะหมดประจำเดือนแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแป้งบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ และมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากผ่า เพราะหมอบอกว่าให้ผ่าไปเถอะ หมอนัดผ่าเมื่อปีหกหนึ่งนะคะ แต่ว่าแป้งก็ยังไม่ผ่าพยายามทน ทน ทนเพื่อให้หมดประจำเดือนนะคะ จน อยากจะบอกว่า จนได้มาเจอ Merris นะคะ เริ่มกิน Merris เริ่มดื่ม Merris เลยนะคะ ตั้งแต่ มิถุนา มิถุนา กรกฎาสิงหา เดือนเอ่อมิถุนาเนี่ยกินแล้วก็ รู้สึกว่าเออระบบภายในของเราดีขึ้นนะคะ ระบบภายในดีขึ้นก็เลยเออกินยาน้อยลง เดือนที่สองน้อยลงไปอีก เดือนที่สามน้อยลงไปอีกโดนโดนปัจจุบันโดยเดือนปัจจุบันเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกินยาแล้วนะคะ ไม่ต้องกินยาไอโบเฟนแล้วรู้สึกมีความสุขกับการดื่มน้ำมากๆนะคะ ดื่มน้ำ Merris อยากจะบอกว่าที่ตามหามานะคะ ไม่ต้องไปต้มยาหม้อกินนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอแม้ไม่ต้องไปบำบัดด้วยอย่างอื่นแล้วค่ะ ใช้ Merris อยากจะบอกว่าไม่ได้อวยนะคะ อยากจะบอกว่าทุกวันนี้กินทุกวันนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ ออกข้างนอกก็วันละหนึ่งถึงสองขวดนะคะ ออกข้างนอกวันละหนึ่งถึงสองขวด เพราะเราออกไปเจอคนด้วย ไปเจอเอ่อบรรยากาศของเอ่อโรคโรคระบาดตอนนี้ก็คือโควิดเนาะอยากจะบอกว่า โคตรตอบโจทย์ นะคะ ตัวนี้ทำให้แป้งเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคนที่มีเป็นมดลูก เอ้ย เป็นเนื้องอกที่มดลูกเนี่ย เวลาเขาทรมานเนี่ย มันทรมานมากนะคะ ทรมานมากจริงๆ และอีกบวกกับแป้งเนี่ยเป็นไทรอยด์ไทรอยด์ hyper ไทรอยด์ hyper เนี่ยนะคะ ก็ต้องกินยาตัวนี้ค่ะ ต้องกินกินกินยาไทรอยด์ยาไทรอยด์ตัวเนี้ย อยากจะบอกว่ารักษามา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ผลเลือดไม่เคยดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เคยสนใจแต่กินยาตามหมอสั่งมาเกือบ ยี่สิบ ปี คิดดูว่าณปัจจุบันเนี้ยเราถูกลดยาลงเมื่อครั้งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วที่ไปหาหมอที่ศิริราชหมอบอกว่า ตั้งแต่ตรวจมาผลเลือดครั้งนี้เป็นผลเลือดที่ดีที่สุด ไม่มีตัวแดงเลย มันมันสุดยอดอ่ะ มันมันนึกไม่ถึงว่า <laughs> น้ำน้ำอันนี้อย่างเดียวเลย เพราะว่าเราไม่ได้กิน เราไม่ได้กินอาหารเสริม ไม่ได้กินยาใดๆไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เพราะว่าการที่มีเลือดออกเยอะนะคะเขาทำให้เราเป็นเลือดจาง แป้งต้องกิน ยาบำรุงเลือด เยอะมากนะ เนี่ยยาบำรุงเลือดเพราะว่ามันทำให้เราเป็นโลหิตจางนะคะ ถึงบอกว่า ในวันนี้แป้งอยากบอกทุกคนว่าทุกคนในห้องนี้แป้งเชื่อว่าหลายๆท่านที่เข้ามาฟังในวันนี้ มีสุขภาพที่ดีนะคะ หลายๆท่านมีโอกาสได้เจอ Merris แล้ว อยากให้ทุกท่านเปิดใจเปิดโอกาสดื่ม Merris เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ก่อนที่จะเป็นเหมือนแป้ง หรือเป็นเหมือนใครอีกหลายคนนะคะ อยากให้ทุกคนเปิดใจลองดื่มดูค่ะ น้ำไม่ใช่ยานะคะ คุณต้องดื่มต่อเนื่อง แป้งดื่มลังแรก ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกนอนหลับ ขับถ่ายดี การนอนหลับของแป้งเนี่ยปกติจะต้องตึกหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่ลึก แต่ทุกวันนี้สามีบอกว่า เหมือนเมียตาย เมียนอนไม่รู้สึก ต้องไปแบบเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เอาจมอังที่หายอ่ะอังที่จมูกทุกเช้า เมื่อก่อนจะต้องตื่นประมาณเอ่อตีห้าครึ่งหกโมงเดี๋ยวนี้เหรอคะแปดโมงทุกวันนะคะ รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะ ก็ไม่แทบไม่ต้องใช้ยาอยากจะบอกว่าตอนนี้ที่มันเหลือเยอะเพราะอะไรไม่ได้กินค่ะ ไม่ได้กินเลย เพราะว่าเรากินตัวนี้ไปช่วยบำรุงเลือด ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้กินเลยไม่ได้บอกหมอ ไม่ได้บอกหมอเลยค่ะนะคะ กินน้ำ Merris แล้วยาไทรอยด์ปกติเนี่ยจะกินเอ่อทุกวัน ทุกวันวันละสองเม็ดแต่ตอนนี้ เหลือแค่หนึ่งเม็ดแล้วก็เม็ดครึ่งสลับกันสลับนะคะ คิดว่าต่อไปคงจะเลิกกินนะคะ เพราะว่าเราจะดื่ม Merris กันอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อีกอีกสองเคสขอขอใช้อีกสองเคสสามีแป้งเป็นภูมิแพ้มาสิบกว่าปี ต้องใช้ตัวพ่น ทุกครั้งที่อากาศอากาศฝนจะตกเขาจะเหมือนกรมอุตุนะคะ เขาจะต้อง หายใจไม่ออกน้ำมูกไหลเป็นน้ำออกมาตลอดเวลา เขาจะรีบกลับบ้าน แล้วก็จะมีกินยาแก้แพ้ ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ถึงหกเม็ดทุกครั้ง แต่ตั้งแต่ดื่ม Merris มาเนี่ยค่ะ แป้งถามเขาว่าตั้งแต่ดื่ม Merris มาเป็นยังไงมั่งเขาบอกก็ไม่เป็นไงนะ แล้วเดี๋ยวนี้กินยาภูมิแพ้อีกไหมเขาบอกไม่นะ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วจากยาพ่นที่ใช้เดือนละสี่ขวดนะคะ ตอนนี้ใช้เหลือแค่เดือนละหนึ่งขวดเท่านั้นเอง นะคะ สุดยอดมากๆ สุดยอดนะ Merris ของเรา ฝาก Merris ให้ทุกท่านพิจารณาเป็นเพื่อนคู่มิตร นะคะ เป็นบอดี้การ์ดประจำตัวท่านเถอะค่ะ ก่อนที่จะเป็นเหมือนแป้งหรือเป็นเหมือนใครอีกหลายคนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ